เปรี้ยวมาก ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ทุกคนเอาไปดองค่ะ เพราะถ้าไม่ดองนะคะ เปรี้ยวมากแต่วันนี้เราอยู่ที่ข้างต้นเขาแล้วนะคะ ตามมาดูค่ะทุกคนดกมากค่ะ มาเลยค่ะมา ว้าว เต็มต้นเลยค่ะทุกคนดู ดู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  นี่ อาวุธค่ะ เราจะเก็บนะคะ นี่ เราชิมก่อนนะคะทุกคน ชิมให้ดูก่อน เปรี้ยวมาก ไม่ไหวค่ะ เอาไปดองค่ะทุกคน เอาไปดองเดี๋ยวเราเก็บนะคะ เก็บไปเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะทุกคน ว้าว น่ารักสวยมากเลยค่ะ เอาเก็บเลย เก็บเลย โอ้ย ใส่ถุงเลย เดี๋ยวเก็บเยอะๆนะคะ เราพาไปดองแล้วก็แช่อิ่มนะคะทุกคน นี่ ดูต้น เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ดกมากแล้วก็ลูกสวยด้วยนะคะ สีชมพูเลยค่ะ เขาจะมีหนามด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ หนามเขานะคะ ต้องเก็บระวังด้วยนะคะ นี่ค่ะ หนามเขานะคะ ต้องเก็บแบบว่าระวังหน่อยนะคะหนามเขาตำเจ็บมากค่ะ นี่ ทุกคน ยางติดมือค่ะ ดู ติดไหม ล้างก็ไม่ออกนะคะ ทุกคนดู นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาแบบว่าเอาแป้งนะคะ เอาแป้งมาใส่มือแล้วก็ถูถูออกนะคะ เราได้มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรา เยอะเลยดูทุกคนดูสิคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดองกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดองกันนะคะ ไปเลยค่ะ ทุกคนคะต่อจากเมื่อวานนะคะ ที่เราไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ กันมานะคะ ได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการดองกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราต้องพาไปล้างกันก่อนค่ะยางเยอะมากค่ะ ทุกคนไปค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะพาไป ผ่าครึ่งนะคะ ยางเขาเยอะมากค่ะ เด็ดจากขั้วนะคะ ล้างสะอาดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปผ่าครึ่งกันนะคะ ไป เราเตรียมน้ำไว้นะคะทุกคน แล้วใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อล้างยางของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เอาตรงนี้ออกนะคะ นี่ เดี๋ยวเราทำให้หมดเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ยางติดมือเลยค่ะ ล้างไม่ออกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปใส่แป้งนะคะ แล้วก็ถูๆออกนะคะ อันนี้เป็นลูกสุกนะคะ ทุกคน เราจะไม่เอาไปดองนะคะ มันทานไม่ได้นะคะ มันจะเละๆนะคะ ทุกคนแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางคนจะเอาไปปลูกได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทุกคน ปลูกกับเม็ดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ จะออกมาแบบว่าสะอาดเลยนะคะ น้ำของเขาก็จะขุ่นๆนะคะ นี่คือยางของเขานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ แคะเมล็ดออกนะคะ ทุกคน เมื่อเราผ่าครึ่งแล้วเราก็ใช้หางช้อนแคะออกแบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แคะหมดแล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำที่เราใส่เกลือด้วยนะคะ เพื่อจะแช่เอาไว้อีกทีนึงนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราแช่น้ำเกลือเนี่ย จะทำให้มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราไม่ดำนะคะ ทุกคน เราก็แคะออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน เอาเมล็ดออกหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มให้เดือดนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 5-6 น้ำเลยค่ะทุกคน สะอาดเลยนะคะ ล้างจนยางที่ติดอยู่ออกจนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำเกลือที่ต้มมาใส่ค่ะ เกลือที่ต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่เราก็จะตั้งน้ำไว้ให้เย็นก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 2 วันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ครบ 2 วันแล้วนะคะทุกคน ดูสิคะ นี่คือเราเอาไปล้างมาแล้วนะคะ ล้างน้ำเกลือออกค่ะ จนสะอาดนะคะ สีสวยน่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำน้ำเชื่อมค่ะทุกคน เราก็ตั้งน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ความหวานก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าชอบหวานขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าเราใส่หวานน้อยนะคะ รสชาติที่ออกมาของเขาก็จะอมเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้าหวานใส่น้ำตาลเยอะหน่อยก็จะออกมาแบบว่าเชื่อมแล้วจะหวานไปติดไปทางหวานนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราก็ต้มให้เดือดเลยนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็ตั้งให้เย็นก่อนนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นก็จะเอาไปใส่ในมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอน้ำเชื่อมของเราเดือด แล้วก็ตั้งให้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ในมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตั้งไว้ประมาณ 2 วันอีกนะคะ ก็มาดูกันอีกทีค่ะ นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่ผ่านมา 2 วันนะคะ เราก็มาโรยพริกเกลือค่ะทุกคน น่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ น้ำลายไหลเลยค่ะ นี่ ตักเต็มช้อนเลยค่ะ แต่ว่ากินนิดนึงนะคะ <laughs> นี่ อีกคำหนึ่งนะคะ มาค่ะ แซ่บมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปแบ่งให้ลูกๆก็กินด้วยนะคะ กินคนเดียวเดี๋ยวท้องเสียนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็พอแค่นี้นะคะ ใครที่สนใจที่จะทำก็ลองทำกันได้นะคะ อร่อยค่ะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ